ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทําด้วยดีมาตลอดตั้งแต่อดีตปัจจุบันรวมไปถึงความตั้งใจที่จะทำในอนาคตขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้เจอหมอดียาดีอายุยืนยาวนานปลอดโรคปลอดภัยปลอดกังวลขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่าย ขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สมหวังสมปรารถนาอย่างง่ายได้เป็นอัศจรรย์อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวงขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวยสมใจนึกมีโชคมีลาบเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจเป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบรารมีและกำจัดความตรหนีในใจขอให้ได้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เดินทางไปแห่งหนตําบลใดมีบุญคุ้มครองปกป้องดูแลรักษาให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงขอให้เป็นผู้มีวินยัยเคารพอดทนแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้อย่างง่ายๆรู้จักปล่อยวางและมีความพอดีในการดำเนินชีวิตขอให้ไม่ประมาทในชีวิตคิดสอนตัวเองได้ เตือนตัวเองได้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยแห่งตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมฉลาดรอบรู้รู้ลึกรู้กว้างรู้ไกลขอให้มีโอกาสประพฤติปฏ,ป,ฏปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกบรรลุธรรมได้ไวเข้าถึงพระรัตนตไรัยได้โดยง่ายโดยเร็วลันตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทินิพพานะปัจยโยโหตุขอความปรารถนานี้จงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จแค่ข้าพเจ้าในปัจจุบันชาตินี้เทิน